คลิปนี้คลิปที่3นะครับช่องล่วงคิด Channel นะครับ ล่วงคิดนี่คนพัทลุงนะแต่ตอนนี้อยู่ในจังหวัดพัทลุงอยู่ใน ไปทัวร์ครับไปทัวร์ไปราชจังหวัด ตอนนี้มาจังหวัดชุมพรนะครับตำบลพิไส้ พิไส้เนื้อ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ ก็ให้ความรู้นะฮะให้ความรู้ประชาชนที่ขึ้นมากราบไหว้นะฮะนี่บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งเจอได้ไหมครับตรงนี้ก็จะมีซุ้มอันนี้คือเจ้าชาย สิ้นตถะ นะฮะนี่เจ้าชายสิ้นตถะนะครับนี่ป่าท่าตายนะฟังดีๆนะ นี่ฮะมีรูปปั้นนะครับมาไหว้หลวงพ่อเมื่อหลวงพ่อแมนแล้วไหว้เจดีย์แล้วก็มาต้องมากราบไหว้ตรงนี้ด้วย นะครับ เจ้าชายจินตถะนะครับ ออกเรียงมาท่าตายนะครับนะซุ้มนี้ก็จะมีการบูรณะนะขึ้นมาไหมนะครับหลังจาก ฝนดูฝนนี่เมื่อกี้ตาม กรรมการวัดแล้วนะครับก็จะมีการบูรณะขึ้นมาไหม ส่วนนี้ครับ เป็นส่วนศาลานะครับน่าจะเป็นศาลาที่ว่า ไม่ใช่กุฏินะไม่ใช่กุฏิ ของหลวงพ่อแม่นะครับกุฏิก็อยู่ข้างบนนะครับมีซ่องถึงซ้ำนะตรงนี้ข้างๆก็จะพังพิรุษพังชำรุดไปแล้วนะครับ นะ ไอ้ตรงนี้ก็จะมีรูป เสื้อนะครับนี่รูปปั้นเสื้อฝั่งนู้นก็เป็น แม่ธรณีบีบบ่อยผมนะครับ นี่ไหว้เป็นจุดๆได้ครับให้ดูความโอ้โหนี่วันนี้วันเสาร์นะครับคนเยอะมากครับ นะครับคนเยอะจริงๆครับคนที่มีเริ่มไส้ศรัทธานะครับ ระแวกจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ระแวกในจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ฮะลองดูยืนกาวแถวเลยครับ นะครับมาด้วยใจจริงๆครับนี่บรรยากาศบนยอดเขาเจดีย์นะฮะเจดีย์ใจ ก็ตัวที่นะ วัดยอดเขา เจดีย์นะครับกว้างกว้าก็จะเป็นปลาใหญ่ แยกออกมาด้านซ้ายก็จะเป็น วัดเขาเจดีย์นะฮะผีไส้ใสรัตนารามเขาจะมีนี่กระต่ายด้วยนะฮะ นี่คือเอาหมดเลยตัวนี้กว้างๆก็จะมีห้องน้ำนะครับตรงนี้เราเดินสำรวจในหมดนะครับ นะวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมถ่ายวิดีโอแล้วอัพลง YouTube เลยครับ อาจจะอัพช้านิดนึง นี่คือ พระแม่ธรณีบีดมวยผมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น มาไล่ครับแล้วแต่นะครับเราขึ้นไปดูกุฏ ก็เรียก กุฏกล้อง ไม่รู้ว่า ข้อมูลตรงนี้ไม่ชัดเจนนะรู้เป็นไปขุดปลา ใบจี้ด้วยปลาด้วยครับตรงนี้ก็จะสุดส้มไปแล้วครับตรงนี้ไม่แน่ชัดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำไหมครับนะไม่แน่ชัด เดี๋ยวเราไปตามลุงฤทธิ์นะครับลุงฤทธิ์นี่ก็จะให้ความรู้ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจด้านบนก่อนครับ เลยต้นไม้ก่อนก็จะรู้เลยว่าพ.ศ. 2517เตสร้างสำนักสงฆ์นี้เสร็จนะครับ ก็หูเกือบ50 ปีเลยนะผมว่า50 ปีได้ไหมเพราะว่าตอนนี้2565นะครับ2565ลงหลบเลย2517เตสร้างวัดเสร็จนะครับแต่สร้างจริงๆคือ2510นะครับ ผมเกิดได้ช่องปีก็เริ่มสร้างเลยนะหลวงพ่อแม่นเริ่มสร้างแล้ว นะ นี่ขึ้นมาตึงก็จะมี พระพุทธรูปนะฮะหินทรายนะ นี่ฮะมีการกราบไหว้ตรงนี้ ผมก็คลิปหนึ่งประมาณ10 นาทีนะครับเพราะว่ายาววันนี้ไม่ได้เพราะสัญญาณมันไม่ดีครับ สัญญาณอับจามากครับ พระพุทธรูปครับ เมื่อกี้ตามหลวงฤทธิ์ว่ามันเป็นหินทรายนะ อันนี้ อาจจะผิดพลาดบางก็ขอโทษนะครับนะ ห้าข้อมูลไล่แรงข้าวนะครับ นี่กว้างนี่ก็จะเป็นกุฏิ <laughs> กุฏิ ของพระครับ ขนาด3 เมตร 50ครับนะกว้าง3 เมตร 50ลึกก็ประมาณ5 เมตร5 เมตรครับแล้วก็เป็นระเบียง เดินข้างหน้าอยู่ประมาณ ชั้นหนังประมาณ1 เมตรครับ พื้นที่โล่งๆข้างหน้าประมาณ2 เมตรข้างล่างก็ประมาณ2 เมตร 50ครับตีกว้าบานกว้ากุดเราเป็นก็เรียกกว้าเป็นเกล็ด กว้าเป็นเกล็ดคือกว้าตับสอนสมัยโบราณครับ รางมาเกือบมาที่ปี ถือว่าไม้เนี่ยไม้ดีมากเลยครับยังอยู่คงรูปเลยครับ นี่ฮะลักษณะกล้องกุฏิแล้วก็ด้านล่างมีห้องน้ำ เรียกว่าสุกานะครับอีกล่างอยู่ข้างนู้นครับ อีกล่างนี่กับเป็นทรง เขาเรียกว่าทรงจัวหลังคาลบหลังคาลบคือยืนมาข้างหน้าครับมีซ่องห้องนอน นะครับมีซ่องห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างล่างด้วย ความกว้างอยู่ที่ประมาณ4 เมตรครับ ลึกอยู่ที่ประมาณ8 เมตรครับนี่คือประมาณนะครับเป็นระเบียงรูปตัวแอลครับนะครับแล้วก็มีโลกลงเป็น ด้านหน้าครับไม่มีผนังนะครับนี่คือทำแบบสมัยก่อนนะครับ เส้านี้ก็โหคงรูปถึง50 ปีแล้วอยู่สภาพนี้ก็ถือว่าหมายดีนะครับ นะหมายดีนะครับหลังคาไม่ได้ตีฝ้าเพดานมันจะไม่เดี๋ยวนี้นะครับ หลังคามุงโดยกระเบื้องร่อนขูนะครับ โอเคครับนู่นกับประตรงนะโอเคครับนี่คือบรรยากาศนะครับผมเดินมาสุดแล้วนะข้างล่างก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำแต่ว่าใจหันไม่ได้ ให้สังเกตนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2517เนี่ยมีไส้ไฟนะครับมีหลักฐานนะครับ มีไส้ไฟด้วยครับสมัยก่อนนะฮะ แสดงว่าไฟกล่าวถึงนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ข้างล่างนู้นก็จะเป็น ตีนเขานะครับ โอเคครับนี่คือข้อมูลพอประมาณนะครับผมย้ำอีกทีนะครับนี่คือ วัดร้างนะฮะเจอเต็มหวา วัดเขาเจดีย์ ปีไส้ใจรัตนารามนะครับนะแต่ชาวบ้านเรียกติดปากนะครับจริงๆนี่คือไม่ใช่วัดนะครับคือสำนักสงฆ์นะครับนะสำนักสงฆ์นี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าที่เขาเรียกว่าวัดเก้านี่คือ เรียกกันติดปากแค่นั้นเองครับผมเดินลงแล้วนะ เดินลงแล้ว นะครับ ถ้าว่าจะพัฒนาผมก็คิดผมนะครับคงไม่มากเพราะว่าตรงนี้เป็นป่าอุทยานนะครับนะก็ได้แก่บนยอดเข้าแค่นี้แหละครับ ก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะตอนนี้โอ้โหดูนะประชาชนที่มีจิตใจศรัทธานะต่อหลวงพ่อแมนนะครับขึ้นมากราบไหว้กันเต็มเลยครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันที่นะฮะ วันนี้วันที่10นะครับ ธันวาคมนะครับ2565นะครับนี่แหละญาติโยมนะ เดี๋ยวผม ถามสักนิดนึง ถามเคยก็ได้หวัดดีกับพี่บ่าวหวัดดีกับนาหลวง หวัดดีครับ มาจากไหนนี่ ก็บีบครับอ้าวคนชุมพรนะครับแต่ว่าแกเดินนี่ผมแกกลัวกลองครับ แล้วผมไม่คุยกับใครแล้วนี่กันกลัวครับวันนี้อยากกลัวนะครับผมตามไปเดี๋ยว นาเจ้าหวัดดีครับ นาเจ้ามาจากไหนนาเจ้า
โอ้มาจาก
โอ้นี่ถ้าเด้งว่าไกลเลยกลับมาโอ้ขึ้นก่อนนาเจ้าจังหวัดไหนนะ ตาเทโอ้อยู่ชุมพรเองแม่ผมก็บอกโอ้มาจากปากเนื้อครับ โอ้อยากให้คนจังหวัดอื่นเห็นนะครับโอเคนะเจ้าก็คุณมากนะครับแต่โอ้ไอ้ผมนะครับ ครับผมเดินตำรวจเลยครับ เลยนะไม่ใช่แต่คนไทยนะคนมอญคนพม่าก็มาด้วยครับ นี่ฮะและดีๆนะครับ โอ้นี่ก็ศรัทธานะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับคนพม่าคนมอญนี่เขากังเขาศรัทธาอย่างเลื่อมใสอย่างแบบว่าเลยตอนนี้ก้าวแถวเลยนะ ที่คนมอญคนพม่าเนี่ยตรงนี้ไม่รู้คนมั่นมาคนไทยไหม ไทยเหรอนาเจ้าครับสวัสดีครับนาเจ้ามาจากไหนนาเจ้า
มาจากนคร
มาจากนครที่ธรรมราช มันมีไล่นครนะนครราชสีมาก็มีนครที่ธรรมราชนะมาขับรถได้อะ
มารถส่วนตัวรถ
รถส่วนตัวมากันกี่คนนะ
มาจานมาร่วมกันรถ
จานนี่เป็นภาษาใต้นะครับจานนี่คือเยอะมาช่องกันรถนี่มันเป็นใช่ไหมนครเป็นใช่ไหมเฮ้ยคนบ้านเราเป็นใช่ไหม มาใครมาจากกรุงเทพมั้งครับเนี่ยมากรุงเทพไหม ไม่นะ
นครอำเภอแรกเลย
นครไม่ไกลนี่สุราษฎร์คนสุราษฎร์บ้านเรา กับผมนี่กับก็คุณหมานะครับเตวา คุยมั่งไม่คุยมั่งนะเจ้ารับรถต่อเดียว
รถ
รับรถเมา
ไม่รถเอง
เอารถเองครับผมยกนะเจ้าเล่นก็คุณหมาเสียให้ความรู้นะครับก็คุณหมาครับแต่เจ้ารอ วาย ก็เรียกอะไรตรงนี้ รูปปันรูปเสื้อของหลวงพ่อแมน หลวงพ่อแมนทำเอง โดยมือเลยนะ โอเคครับขอบคุณครับผมไปกวนคนอื่นต่อครับเอากวนให้หมดกับวันนี้ นะครับออกซื้อนะถ้าไปก่อนหน้ากันนะไปเล่กันกดติดตามกัน นะเจ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนนะเจ้า
มาจากท่าแซะค่ะ
ตาเซะคนกรุงเทพมาคน
มาจากกรุงเทพ
ที่ไหนอ่ะ อันนี้กรุงเทพ
แล้วก็มาท่าแซะ
นี่หลงเช้าใช่ไหม
ค่ะหลานค่ะ
ไป ชวนมาเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
มาทำธุระก็เลย
โอเค โอเคครับ
บอกให้มาเขาอยากมาดู
ตาเซะมากี่ครั้งแล้วนะเช้านี้
ฮะ
มากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมมาถึง
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคครับหนาเท้าขอบคุณมากนะครับสำหรับหนาเท้าที่คุยกับผมด้วยนะครับไปห้านะอยู่ใน YouTube เจอช่อ
นี่นักข่าวช่องไหนเนี่ย
งล่วงกิจเดี๋ยวยุ่นข้าวก็ไม่ตั้มแล้วครับมี YouTube เป้ติดตั้มกับหนาเท้า
เออ
เจอไหมที่ดังๆเพราะ YouTube เป้แล้วหนักข้าวก็ไม่สนใจเนาะก็ไปเล่นเรื่องอื่นครับ
ก็เล่นในตัวตัดเร็วตัวรับเร็วในยุนะ
นั่นก็เลยตรวจรับแล้วนะเล่ผมกันนะหนาเท้านะ เจอจองล่วงกิจชาแนล เล่แล้วอย่าเล่เปล่านะกดติดตามกันเบอร์เที่ยกาตรวจรับอยู่แล้ว กับผมขอบคุณครับผมไปก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับ
ไปห้าคนคุยกับคนอื่นต่อหลัง
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ